คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออก
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำของคืนวันนี้ ด้วยศรัทธาของคุณบวรลักษณ์สังสิริรับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของคุณบวรลักษณ์สังสิริมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมะทานังชินาติก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณบวรลักษณ์สังสิริจงได้มีความสุขกายสุขใจ มีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะ สามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณประหยัดทองคำรับเป็นเจ้าภาพอ่ะก็จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณประหยัด ทองคำกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
ฆ่ามันให้ได้อยู่ในใจปุ๊บเนี่ย พอปัญหาเกิดปั๊บมันคิดฆ่าทันทีเลย มันคิดฆ่าเป็นเรื่องแรกเลย นั่นแสดงว่าในใจของเรามีคำว่าฆ่าฆ่าฆ่ามันฆ่ามัน อยู่ในใจตลอด พออารมณ์มากระทบปุ๊บไอ้คำว่าฆ่ามันฆ่ามันออกมาก่อนเลย เพราะนั้นยุงเกาะปุ๊บฆ่ามันเนี่ยเปรี้ยงลงไปทันที นะตอนนี้เราก็มาเปลี่ยน เปลี่ยนเอาคำว่าฆ่ามันเนี่ยออกไปซะ นะเหลืออะไร เหลืออย่าไปฆ่ามันอย่าไปฆ่ามันแทนใช่ไหม หรือเอาเมตตาใส่ลงไปในใจปุ๊บ นะฮะ พอมีเมตตาอยู่ในใจปุ๊บมีความปรารถนาดีต่อสัตว์ทั้งหลายปั๊บจิตที่จะคิดเบียดเบียนกันมันไม่มี นะพอรู้ว่าเขามาเบียดเบียนเราเราก็ไล่เข้าไป เพราะใจมันไม่มีคำว่าฆ่า นะมันมีแต่ ปรารถนาดีต่อเขา นะ นั่นแสดงว่า จิตใจของเรานี่จะเอาอะไรใส่มันลงไปก็ได้ นะนี่เรามาเรียนธรรมะเนี่ย มาเรียนเพื่ออะไร เมื่อมาเรียนเพื่อที่จะเอาความรู้ถูกความเข้าใจถูกใส่ใจไว้ พอจิตใจของเรามีความรู้ถูกมีความเข้าใจถูกปุ๊บแล้วเนี่ย เอาละ เรื่องเบียดเบียนกัน เรื่องเบียดเบียนชีวิตเราก็ไม่เอา เบียดเบียนทรัพย์เราก็ไม่เอาใช่ไหม เพราะจิตใจของเรานี่มีสติมีปัญญารู้เข้าใจดี ฉะนั้นวันนี้ เช่นเดิม ศึกษาต่อจากคราวที่แล้วนะ ในเรื่องของกรรม ศึกษาให้เข้าใจ นะที่แล้วแล้วมานี่ บางท่านอาจจะเข้าใจดี นะฟังซ้ำมันก็ ทำให้ได้เข้าใจยิ่งยิ่งขึ้น บางท่านอาจจะยังไม่เข้าใจ เราก็จะได้มีความเข้าใจเพิ่มขึ้น นะผมได้พูดเอาไว้ นะ ว่า แต่ก่อนนี่เราเนี่ย นะ ยึดแล้วก็ มีศรัทธามีปัญญา แต่มักจะแก้ไขปัญหาที่คนถามมาไม่ได้ หรือมักจะแก้ไขปัญหาที่คนพูดแล้วเราอยากจะเถียง อย่างเช่นเขาบอกทำดีไม่เห็นจะได้ดี ทำชั่วไม่เห็นจะได้ชั่ว ไอ้คนทำความดีนี่แย่เอาแย่เอาแต่ไอ้คนทำความชั่วนี่ รวยเอารวยเอา เราก็อยากจะเถียงเขาไม่ใช่ทำดีต้องได้ดีทำชั่วคุณยังไม่รู้อะไรไปโทษเขาไม่รู้อีก เขาก็โกรธเรานะ ใช่ไหมเพราะคนพูดเขาก็ศึกษาสูง แต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับเขาอ่ะ ส่วนมากจะเกิดขึ้นกับตัวเขา เขาทำความดีมาตลอดถูกใส่ร้าย นะ ถูกใส่ร้ายถูกฟ้องร้องถูกเจ้านายกลั่นแกล้ง ปัญหาที่อยู่ในตัวเขาเยอะแยะเขาเกิดท้อถอยแหละ ท้อถอย และที่ถูกใส่ร้ายมาก็ถือว่าเฮ้ยเราก็ทำความซื่อซื่อตรงมาตลอดทำไมเลยต้องมาเจอกับปัญหาอย่างนี้ เขาทนไม่ไหว ทนความรู้สึกที่เขาได้รับมามันตรงกันข้ามไม่ไหว เขาก็ต้องพูดระบายออกมาแล้วทำความดีมาตลอดไม่เห็นจะได้ดีอะไร เราไปบอกว่า คุณยังไม่รู้อะไรปุ๊บเนี่ยเขาฉุนเราทันทีเลยเนี่ยเพราะไอ้ความปรากฏเนี่ยมันเกิดขึ้นกับเขา เขาไม่เห็นได้ดีจริงๆนะฮะ ผมเนี่ย ก็เถียงมาตลอดและอธิบายมาตลอดทำดีต้องได้ดี ทำชั่วก็ต้องได้ชั่ว จนกระทั่ง มาเอะใจว่าเอ๊ะ เวลาเราเรียนธัมมะมาเนี่ย เรียนอกุศลเรียนพระอภิธรรมก็มีจิต จิตที่เป็นอกุศลจิตที่เป็นผลของอกุศล จิตที่เป็นกุศลกับจิตที่เป็นผลของอกับเป็นเป็นผลของกุศล เอ๊ะแม้แต่จิตมันก็ต้องมี จิตกุศลและจิตที่เป็นผลของกุศล จิตที่เป็นอกุศลแล้วก็มีจิตที่เป็นผลของอกุศล นะมันก็เลยเกิดความ เฉลียวเอ๊ะ ถ้าทำความดี ได้ดี มันก็เท่าว่าทำกุศลก็ได้กุศล ฟังให้ดีนะฮะ ถ้าทำความชั่วได้ชั่ว ก็ทำอกุศลก็ได้อกุศล นะ แต่ว่าที่เรียนมานี่มันไม่เป็นอย่างนั้น ทำกุศล เช่นทำมหากุศล แต่ได้อะไรมหาวิบาก ทำอกุศลจิตสิบสองได้อะไร ได้อกุศลวิบาก ผมเริ่ม นะ เริ่มฉุกคิด ว่าเอ๊ะเรากำลังสับสนกับคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่จริงคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยสอนตรงไปเป๊ะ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 เลย แต่เราไปเข้าใจว่าทำดีต้องได้ดี ทำชั่วก็ต้องได้ชั่วใช่ไหมฮะ มันก็ฝืนความรู้สึกของคนทั้งหลาย ผมคิดได้ว่าผมไม่โทษใครนะผมกำลังเข้าใจคำสอนของพระพุทธเจ้าในทางที่ผิด ไม่ได้เข้าใจในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าในทางที่ถูกทั้งๆที่คำสอนพระพุทธเจ้ากลัดไว้ดีแล้ว แต่เรากลับ มีปัญญาน้อย ไม่รู้ไม่เข้าใจ ไม่รู้ไม่เข้าใจยังไง ไม่รู้ไม่เข้าใจว่าทำดีก็ต้องได้รับผลของการทำดี ทำชั่วก็ต้องได้รับผลของการทำชั่ว ทำบาปก็ต้องได้รับผลของบาป ทำบุญก็ต้องได้รับผลของบุญนี่คือความถูกต้อง แต่ที่เราพูดกันว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเรากำลังเข้าใจผิด ไม่ใช่พระพุทธเจ้าแสดงไว้ผิดแต่เรากำลังเข้าใจคำสอนของพุทธเจ้าผิด แล้วก็พยายามจะเอาความเข้าใจของตัวเองเนี่ยดึงไปให้ตรงพุทธเจ้าให้ได้ แล้วมันก็ฝืนความรู้สึกของคนทั้งหลาย ก็มาคิดได้ว่าอ้าวมันไม่ได้ผิดที่เขานี่ มันผิดที่เรา ผมก็เลย เอ๊ะคงจะต้องชี้แจงให้ท่านสาธุชนทั้งหลายได้เข้าใจกันใหม่ละ ว่าทำความดี ก็ต้องได้รับผลของความดี ทำความชั่วก็ต้องได้รับผลของความชั่ว แต่ไม่ใช่ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วและผลมันอยู่ที่ไหนไม่มี เพราะฉะนั้นเรามาทำความเข้าใจแยกแยะกันก่อน นะ ให้เข้าใจให้ชัดเจนซะ และเราจะได้เออ ทำความดี ก็ต้องได้รับผลดี ผลมันจะออกมาวันไหนเดือนไหนปีไหนชาติไหนก็ตามมันมี นะมันเหมือนปลูกมะม่วงอะ ปลูกมะม่วงเลยต้องได้อะไร นะ ได้ผลของมะม่วงที่เราปลูกผลมันออกมาเป็นลำต้นเป็นกิ่งเป็นขาเป็น และในที่สุดมันถึงจะเป็นผลมะม่วงออกมาเป็นลูกมะม่วงออกมา เพราะนั้น ผลของมะม่วงมันมีแน่แต่ไม่ใช่ว่าปลูกปุ๊บแล้วมันออกลูกมาปั๊บไม่ใช่ แต่ผลของมันมี มันต้องได้เหตุได้ปัจจัยได้เวลา ได้โอกาส จะปีกี่จะเป็นกี่เดือนกี่ปีก็แล้วแต่ แต่มันต้องออกผลเป็นลูกมะม่วงมาแน่ เมื่อเป็นเช่นนี้ เราก็ต้องมาทำความเข้าใจกันเสียใหม่ และพูดเยาะเย้ย ไอ้สิ่งที่เราเข้าใจผิดๆซะ ทำดีไม่ได้ดี ทำชั่วก็ไม่ได้ชั่ว ไอ้ที่ก็ตะลึงกันทั้งเมืองทีใช่ไหม แต่ ทำดีก็ต้องได้รับผลของการทำดี ทำชั่วก็ต้องได้รับผลของการทำชั่ว อย่างนี้จะชัดเจนดีกว่ากันไหม แล้วก็ถูกต้องด้วยเหตุผลด้วย นะ มันก็จะตรงกับที่พูดไว้เขาก่อนว่า นะ เอาเมล็ดมะม่วงเพราะมันไม่ได้เกิดเป็นเป็นเป็นเมล็ดมะม่วงออกมาใช่ไหม มันก็ต้องเกิดเป็นต้น นะ เป็นกิ่งเป็นสังขาเป็นยอดเป็นช่อเป็นเป็นดอก ก็จะออกมาเป็นลูกมะม่วงนี่ มันก็ต้องใช้เวลาเหมือนกรรมที่เรากระทำเหมือนกัน นะ มันจะออกมาปุ๊บปั๊บไม่ได้ ด้วยเหตุนี้ ชีวิตเรา ถ้าหากว่าเข้าใจเหตุ นำให้เกิดผลอย่างไรบ้าง เข้าใจผลว่ามาจากเหตุอะไรบ้างเนี่ย ผมว่าเราไม่ต้องมาเรียนธรรมะกันหรอก สามารถเอาความรู้ความเข้าใจเนี่ย นะ ใช้ได้ทันที เพราะความรู้ความเข้าใจที่ที่เราได้เรียนกันเนี่ย เรารู้หมดแล้ว ทำอย่างนี้ ได้ผลอย่างนี้ ทำอย่างนี้ได้ผลอย่างนี้พอเราเข้าใจอย่างนี้เราก็ทำบุญกันได้อย่างมั่นคง แล้วเรื่องบาปแล้วไม่เอาแล้วเพราะรู้อยู่แล้วว่าทำอย่างนี้มันต้องได้อย่างนี้ ประเด็นตรงนี้แหละครับ ผมจึงต้องมาเชิญชวนท่านทั้งหลาย ศึกษาเรื่องกรรมซะให้ละเอียด นะ รู้ว่าอะไรเป็นกรรม รู้ว่าอะไรเป็นผลของกรรม กรรมมีกี่ประเภท นะ ทำแล้วได้ผลเป็นอย่างไรซะ แล้วเรื่องเลิกเรื่องยาม เรื่องดวงเรื่องชะตาอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ต้อง หมดไปจากจิตใจเรา แล้วศรัทธาที่มีความเชื่อต่อคำสอนที่พระพุทธเจ้า ตรัสสอน ความรู้ถูกความเข้าใจถูกในเรื่องกรรมมันก็เกิดเป็นสมบัติประจำชีวิต ดังนั้นการตัดสินใจนะฮะแม้ยุงกัดก็ตัดสินใจถูกแล้ว ว่าจะทำกับมันยังไงดี นะจะทำกับมันอย่างไรดี อ่า จะทำกับมันยังไงดีเราตัดสินใจเองได้ ไม่จำเป็นต้อง ถามใครแหละ ใช่ไหม แต่ยังเมื่อเช้าถามมาที่นี่หรือเปล่าไม่รู้นะ นะใจดี ให้เขามาอาศัยในบ้าน อาศัยมานานหลายปีนานแล้วด้วย เขาช่วยค่าไฟเดือนละร้อยห้าสิบ และตอนนี้ค่าไฟเขาใช้เดือนมันก็ตั้งสองพันกว่าพันกว่า ศึกษาเรื่องกรรมซะให้ละเอียด นะรู้ว่าอะไรเป็นกรรม รู้ว่าอะไรเป็นผลของกรรม กรรมมีกี่ประเภท นะ ทำแล้วได้ผลเป็นอย่างไรซะ แล้วเรื่องเลิกเรื่องยาม เรื่องดวงเรื่องชะตาอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ต้อง หมดไปจากจิตใจเรา แล้วศรัทธาที่มีความเชื่อต่อคำสอนที่พระพุทธเจ้า ตรัสสอน ความรู้ถูกความเข้าใจถูกในเรื่องกรรมมันก็เกิดเป็นสมบัติประจำชีวิต ดังนั้นการตัดสินใจนะฮะแม้ยุงกัดก็ตัดสินใจถูกแล้ว ว่าจะทำกับมันยังไงดี นะจะทำกับมันอย่างไรดี อ่า จะทำกับมันยังไงดีเราตัดสินใจเองได้ ไม่จำเป็นต้อง ถามใครละ ใช่ไหม ยังเมื่อเช้าถามมาที่นี่เปล่าไม่รู้นะ นะใจดี ให้เขามาอาศัยในบ้าน อาศัยมานานหลายปีนานแล้วด้วย เขาช่วยค่าไฟเดือนละร้อยห้าสิบ และตอนนี้ค่าไฟเขาใช้เดือนมันก็ตั้งสองพันกว่าพันกว่า ฉันจะทำใจยังไงดี เพิ่งมันไม่น่าเป็นคำถามเลยใช่ไหมฮะ แต่เอาละ เมื่อฟังปุ๊บเขาถามยังไม่จบผมก็มีคำตอบอยู่แล้ว ผมก็ยิงไปที่คนทั้งหลายก่อนว่าเออก่อนจะให้ใครเข้ามาพักพาอาศัยด้วยนะฮะ ให้เข้าใจซะก่อน คนที่รู้จักคุณคนเนี่ย มันมีน้อย มันมีน้อย นะ พอเราเอื้ออาทรน่ะ ให้คนที่มีความรู้จักคุณคนน้อยเข้ามาอยู่ปุ๊บเลยนะ พอมันเข้ามาอยู่ปุ๊บมันดีใจมันชื่นชมนะ นั่นคือเขารู้จักคุณคน ดีอกดีใจแต่มันแวบเดียวมาหมดแล้ว หมดแล้ว วันต่อไปมันก็หมดแล้ว รู้จักคุณคนหมดต่อไปก็เหลืออะไรอะเนรคุณ อ้าวจริงไหม ผมให้เปอร์เซ็นต์ไงว่า ให้เปอร์เซ็นต์ไงว่าเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ นะฮะของคนที่อยู่ปรับลักษณะอย่างนี้นะ แทบจะพูดได้ว่าร้อยทางร้อยแต่ยังไม่ได้สำรวจมา ใจดีให้เขามาอยู่เอาละเพื่อนกันก็ตามนะญาติกันก็ตาม ทั้งหมด แหมพอเข้ามาอยู่ได้ขอบใจนะแต่ฉันน่ะไม่ได้เธอเลยแย่เลยนะฉันขอพึ่งใบบุญนั่นแสดงรู้คุณ แต่แวบเดียว อยู่ได้ไม่เกินเจ็ดวันนะ หลังจากนั้นต่อไปก็เกลียมเกลียมต้อนรับคำนินทาดีไม่ดีมันเกลียมจะยึดทรัพย์เรา <laughs> นะ มันบอกว่ามันมาอยู่ จะจะไล่มันไปเนี่ยต้องจ่ายสิ ต้องจ่ายให้มันไปเช่าไปซื้อที่นะ เห็นไหมอ้าวแล้วไงตอนนี้ เสร็จสับไปคนที่ให้อาศัยก็ร้องเจี๊ยกเลยตอนนี้นะด่าตอนนี้ก็ซัดกันไปซัดกันมา เพราะฉะนั้น ให้เราได้เข้าใจว่าจะให้ใครเข้ามาอยู่ให้ใครเข้ามาอาศัยในบ้านเนี่ย นะเราต้องรู้ความเป็นจริงซะก่อนว่าคนที่รู้จักคุณคนเนี่ยนะ มันมีน้อย นะ แล้วก็ความดีมันไม่ใช่ดีจริง มันดีปลอม คนที่มีความดีที่ไม่ดีจริงเป็นดีปลอมๆอ่ะ มันแวบเดียวหมดแล้ว เพราะมันไม่ใช่ของจริง ของปลอมมันเหมือนของจริงอยู่แวบเดียวมันเหมือนเราซื้อของปลอมอ่ะ อ่ามันจริงอยู่แวบเดียว พอไปไม่นานเท่าไหร่ละมันเริ่มแสดงความเก้ออกมาแล้ว คนเราก็เช่นเดียวกันเนี่ย มันแสดงความเป็นมิตรเป็นเพื่อนน่าสงสารเป็นคนดีอยู่นิดเดียว พอมันมาใช้กับเราแป๊บเดียวหมดพอหมดเลยก็เลวตอนนี้ตลอดเลย เอาละผมก็ให้ข้อคิดเก่า และคำตอบผมก็บอกว่า นะฮะปัญหาจริงๆมันไม่น่ามาถึงเราหรอก เขาถามว่าจะทำใจยังไงปัญหานี้ไม่ใช่ปัญหาทำใจ ปัญหานี้ต้องเป็นการพูดกัน ให้เข้าใจ ถ้าพูดกันเข้าใจเหมือนวันเขามาเขาก็เข้าใจแล้วเขาก็ออกไปนะ เพราะเขาเข้าใจเขาถึงมาอยู่นะ จริงไหมนี่ผมไม่ได้พูดตรงนี้เขาฟังอ่ะ เพราะเขาเข้าใจเขาจึงมาอยู่นะ ถ้าเขาไม่เข้าใจเขามาอยู่ไม่ได้หรอกครับ เพราะนั้นวันไปก็เหมือนกันนะเราต้องพูดให้เขาเข้าใจเหมือนวันเขามาอยู่ แล้วก็ต้องไปครับเพราะเขาเข้าใจ ใช่ไหม เออพอเขาเริ่มเข้าใจเขารีบวางหูหนีเราแล้วพูดต่อไปเดี๋ยวเราต้องด่ามากกว่านี้ <laughs> นั่นคืออะไรครับ นะ เพราะเราขาดความรู้ ความเข้าใจอย่างถูกต้องนะและไม่ใช่เรื่องอะไรนะเรื่องกรรม ไม่ใช่เรื่องอื่นเลยครับเรื่องกรรม นะ เรื่องกรรมในแง่ไหนอ่ะอ้าวกรรมมันไม่ใช่ชั่วอย่างเดียวดีก็มีใช่ไหม ไอตอนเขามาหาเราขอพึ่งพาอาศัยเราเขามาด้วยอะไรนะ อ่ากุศลกรรมขอความเมตตาจากเรา เนี่ยฮะกุศล <laughs> พอเสร็จสับแล้วเราลืมไปว่ากุศลมันก็มีไตรลักษณ์หรือเปล่า มีไหม เออเราไปคิดผิดว่าเขาคงจะมีจิตใจดี นั่นแสดงว่าเราไม่รู้ธัมมะเลยนะ ใช่ไหม ไม่รู้ธัมมะแล้ว เพราะธัมมะนี่ทุกอย่างมันเกิดดับ บุญก็เกิดดับ บาปก็เกิดดับ นะคนทำความดีอย่าคิดนะครับว่าเขาจะต้องดีตลอดไปเมินเถอะ <laughs> ผมเห็นผู้ที่ทำความดีแล้ว นะฮะแล้วไม่กลับมาทำชั่วอีกเลยก็คือพระอริยเจ้าเท่านั้นเอง นะนอกนั้นแล้วก็ต้องทำใจไว้เลยว่า นะเสี่ยงห้าสิบห้าสิบให้ดีมาร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไงก็ทำใจว่าห้าสิบห้าสิบ แล้วทำใจไว้เลยว่าวันนี้ดีมาก เนี่ยผมชมคนที่นี่กี่ครั้งแล้วเนี่ย และคนที่ผมชมเนี่ยเดี๋ยวนี้เรียบร้อยไปหมดแล้ว <laughs> เอาจริงๆนะฮะ นะ ผมก็ต้องทำใจว่าเออเขามาแล้วเขาก็ไปเนาะ แต่เรานี่มาแล้วไม่รู้จะไปไหนเลยอยู่ที่นี่มาสามสิบกว่าปีแล้ว บรรยายธัมมะมันอยู่อย่างเงี้ย นะ เพราะฉะนั้น อย่าแปลกใจ ว่าเอ๊ะ นะทำไมมันถึงเป็นไปได้ เรียนธัมมะนี่ครับ เราต้องรู้ความเป็นจริงของธัมมะ แล้วธัมมะที่เกี่ยวข้องกันกับชีวิตเรานี่ไม่ใช่ไรครับกรรม นะ เราเกี่ยวข้องกับคนอื่นก็กรรม คนอื่นมาเกี่ยวข้องกับชีวิตเราก็กรรมเหมือนกัน เขาจะมาเกี่ยวข้องเราในกรรมอะไรกุศลกรรมหรืออกุศลกรรม เราจะไปเกี่ยวข้องเขาด้วยกรรมอะไรกุศลหรืออกุศล แล้วเขามาเกี่ยวข้องกับเรากุศลก็ให้ทำใจไว้ว่ามีใจรักมาด้วยนะ ใช่ไหม เอ่อเขามาเกี่ยวข้องกับเราอกุศลก็ทำใจอีกมีไตรลักษณ์มาด้วยนะ เราเกี่ยวข้องกับผู้อื่น ในแง่ของกุศล อย่าลืมนะมีไตรลักษณ์ไปเกี่ยวข้องเขาด้วยนะ เพราะนั้นอย่าไปให้คำมั่นสัญญาอะไรเขาจนกระทั่ง ถ้าถ้าฉันไม่เป็นให้ฉันตายดีไม่ดีแช่งตัวเองก่อนเหตุการณ์เนี่ยนั่นแสดงว่า หาความทุกข์ใส่ตัวเอง อ้าวบางคนเนี่ย ไปเกี่ยวข้องขอร้องเขาช่วยเหลือเขาไม่จะเกี่ยวข้องใครอ่ะต้นไม้ก็ไปขอให้เขาช่วยใช่ไหม ใช่ป่ะ บนไง
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้า นำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรสัมมาทิฏฐิถิ่นกาขาว ชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณบวรลักษณ์สังสิริรับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณบวรลักษณ์สังสิริมาณโอกาสนี้นะครับแล้วคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามมาฟังกันใหม่คืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณประหยัดทองคำรับเป็นเจ้าภาพครับก็จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณประหยัดทองคำกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงมาเกิดมีแก่คุณบวรลักษณ์สังสิริและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกันสวัสดีครับ
ในหัวข้ ธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย